สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมนำเอาพระหลวงพ่อทวดนะครับ เป็นพระหลวงพ่อทวดหรือหลวงปู่ทวดนะครับ ผิววรรณะออกจะค่อนข้างดำนะครับ เป็นด้วยเพราะว่า คงจะผสมดินกากยายักษ์ลงไปมากนะครับนะฮะหลวงปู่ทวดรุ่นนี้เป็นรุ่นปี สองพันห้าร้อยสิบสาม นะครับ พระอธิการขาวหรือหลวงพ่อขาว วัดช้างให้ จังหวัดปัตตานีเป็นผู้สร้างนะครับหลวงพ่อขาวเป็นน้องชายแท้ๆเลยครับหลวงพ่อขาวเนี่ยเป็นน้องชายแท้ๆของอาจารย์ทิมนะครับนะครับ อาจารย์ทิมนะฮะพอปี สองพันห้าร้อยสิบสอง อาจารย์พิมพ์ได้มรณภาพนะครับนะฮะอาจารย์ทิมได้มรณภาพหลวงพ่อขาวเนี่ยหรือพระอธิการขาวเนี่ยก็ได้มาเป็นเจ้าอาวาสวัดช้างให้แทนนะครับนะฮะแล้วก็ได้ได้สร้างพระรุ่นนี้ขึ้นนะครับนะฮะนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูใกล้ๆนะครับครับครับพระรุ่นนี้ด้านหลังจะมีอักษร แต่ว่าอักษรนั้นจะไม่ค่อยชัดนะครับนะครับจะไม่ค่อยชัดนะครับ แต่อ่านได้ว่าเป็นพระหลวงพ่อทวดนะครับนะวัดช้างให้นะครับนะเนื้อจะเป็นดินสีดำนะครับนะฮะเข้าใจว่าจะผสมดินกากยายักษ์นะครับ ซึ่งเป็นว่านชนิดหนึ่งนะครับ ที่ผสมในหลวงพ่อทวดนะครับนะจะผสมไปไว้เยอะนะครับ จึงออกออกวรรณะสีดำนะครับ